สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดีดีคิทเช่นนะคะ ขอเสนอขนมปังฟักทองนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรเช่นกัน เพราะว่าจะเป็นการทำครั้งแรกนะคะ อุปกรณ์ทั้งหลายนะคะ ก็มีฟักทองนะคะ นี่นะคะเป็นฟักทองนึ่งสุกนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะมาบดกันให้ละเอียดนะคะ ขั้นที่1คือฟักทองนะคะ 400 กรัมนะคะ ฟักทองนะคะ แล้วก็มีแป้งนะคะ มีแป้ง 380 กรัมนะคะ นี่คือแป้งขนมปังนะคะ 380 กรัมนะคะ ต่อมานะคะ ก็มีไข่นะคะ ไข่สดนะคะ ไข่ไก่อยู่ที่ 80 กรัมนะคะ มีนมผงนะคะ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ นมผงแบบขอแบบเป็น full fat นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลที่บดแล้วค่ะ น้ำตาลนี่เราใช้แค่ประมาณ 40 กรัมพอนะคะ เพราะว่าเป็นคนหวานอยู่แล้วเดี๋ยวอ้วนนะคะ มียีสต์นะคะ มียีสต์ประมาณ มียีสต์นะคะ ยีสต์ก็ประมาณอยู่40 กรัมนะคะ มียีสต์ประมาณ 40 กรัมนะคะ แล้วก็มีเนยค่ะ มีเนย 80 กรัมนะคะ เป็นเนยสดนะคะ แบบเค็มนะคะ หอมอร่อยนะคะ แล้วก็มี เกลือค่ะ เกลือนะคะ มีเกลือประมาณสัก 1 ช้อนชา เกือบช้อนชานะคะ เดาๆเอานะคะ หลังจากนี้เราก็ยังจะมีโรยด้วยประเภทว่าถั่วนะคะ ของนี่ค่ะ selected by ปูนะคะ พวกธัญพืชต่างๆ ซึ่งเราจะโรยไปนะคะ เป็น mix nut เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันแล้วค่ะ ก็จะทำการยีฟักทองนะคะ สับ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 ให้มันละเอียดนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ก็ฟักทองก็จะแบบ เละละเอียดนะคะ ละเอียด โห นี่ฟักทองเนื้อดีมากค่ะ นุ่มแน่นเลยนะคะ เนียนบับนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอฟักทองนะคะ เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะใส่ เนยลงไปนะคะ เนยสดรสเค็มนะคะ อันนี้เป็นเนยสดรสเค็มค่ะ รสเค็มนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ เพื่อความหอมเนียนนะคะ คือบอกว่านี่เป็นคนที่แบบว่าไม่ได้กินอาหารคลีนนะคะ เป็นคนชอบกินเนยนมนะคะ แต่ว่าปีนี้ก็พยายามกินอะไรให้มันมีสุขภาพเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ เช่นเติมเป็นฟักทองนะคะ หรือธัญพืชนะคะ หลังจากนั้นเนยของเรานี่นะคะ เนยที่ใส่ไปเนี่ยควรจะต้องเป็นเนยที่มันละลายแล้วนะคะ คือเนยที่แบบอยู่ในอุณหภูมิห้องนะคะ คือนิ่มๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็ กวนลงไปนะคะ ผสมลงไปกับฟักทองใช้คนเอานะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะหนืดแล้วค่ะ หนืดมากนะคะ นี่นะคะ หนืด กวนลงไปเลยค่ะ นี่เป็นคนที่แบบว่าชอบกลิ่นของเนยมาก อันนี้ใช้เนยเค็มด้วยนะคะ เนยเค็มนะคะ โอเค ก็จะหอมนะคะ ตีเข้าไปค่ะ ตีเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเนื้อเนียนนะคะ เนยตอนนี้พอเข้ากันได้ดีแล้วเราก็ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลที่เราใส่นี่ประมาณ 40 กรัมนะคะ 40 กรัมแล้วก็ให้มีหวานนะคะ เพราะว่าคิดว่าฟักทองก็หวานอยู่แล้ว 40 กรัม น้ำตาลเราเป็นน้ำตาลที่ละเอียดมากนะคะ เพราะว่าเราเอาน้ำตาลไปปั่นอีกทีนึงนะคะ เอาน้ำตาลไปปั่นให้ละเอียดก่อนเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีเช่นกัน นะคะ คนค่ะ คนค่ะ จนกระทั่งน้ำตาลเนยและฟักทองเข้ากันดีนะคะ โอ้โห นะคะ กล้ามขึ้นแน่นะคะ เพราะว่าเนื้อฟักทองนี่แบบว่าแน่นแน่นดีมากเลยอะค่ะ เนื้อฟักทองแบบว่าแน่นดีมากเลยนะคะ หวังว่า มันจะต้องอร่อยนะ เพราะว่าตั้งใจมากเลยอะฮะ เห็นไหมคะ ทีนี้ก็เข้ากันหมดแล้ว พอเข้ากันดีก็เติมไข่ค่ะ ไข่ไก่นะคะ อันนี้ประมาณ 180 กรัมนะคะ 180 กรัมค่ะ เติมลงไปเลยค่ะ ใช่ไหม เติมไปแล้วก็คนเช่นกันนะคะ ให้มันอยู่ในส่วนของของเหลว เราก็เอาแป้งขนมปังนะคะ ที่เราตวงเอาไว้เรียบร้อยแล้ว 380 กรัมลงไป นะคะ นะคะ อันนี้เป็น เครื่องนวดของ KENWOOD นะคะ เครื่องนวดแป้งของ KENWOOD KMIX นะคะ พอลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอานมนะคะ นมผงนะคะ นมผงนะคะ ลงไปอยู่หนึ่งมุมนะคะ นมผงนี่3ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นก็เอายีสต์นะคะ ยีสต์ค่ะ ยีสต์นี่คือยีสต์นะคะ เอาลงไปไว้อีกมุมหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเกลือค่ะ นะคะ มีเกลือนี่ก็เดาๆประมาณเอานะคะ ก็ประเภท เกือบช้อนชานะคะ โอเค ลงไปนะคะ ทีนี้เราก็จะปั่น เอาพวกนี้ผสมกันก่อนนะคะลองดูนะคะ ส่วนผสมที่เปียกนะคะ ค่อยๆหย่อนใส่ลงไปนะคะ เติมลงไป ทีละนิดนะคะ ให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆกวนนะคะ แล้วก็จะใส่ลงไปเราก็ปล่อยเครื่องนวดแป้งขนมปังของเราไปนะคะ นี่เครื่องของดิฉันเก๋นะคะ KENWOOD KMIX ค่ะ สีสันสดใส นะคะ ปรับได้หลายระดับ ตอนนี้ก็นวดแหลกเลยค่ะ ก็คือ mix nut นะคะจาก Selected by คุณปูปริศนานะคะ เราก็จะเลือกเอาตรงที่มันเป็นเม็ดฟักทองนะคะ ใส่ลงไปในเค้กด้วยนะคะ อันนี้คงจะแบบได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันเหนียวนุ่มแน่นนะคะ เหนียวนุ่มแน่นเป็นฟิล์มแล้วนะคะ อย่างที่เขาบอกว่ามันจะยืดยืดได้ ออกมาแล้วนะคะ เหนียวยืดเป็นฟิล์ม อันนี้เราแบบว่าใส่ข้าวโอ๊ตเพิ่มไปอีกครึ่งถ้วยนะคะ ข้าวโอ๊ตปั่นนะคะ แล้วก็ใส่ธัญพืชนะคะ ลงไปอีกคือเม็ดฟักทองกับ เม็ดอัลมอนด์นะคะ ตอนนี้ก็ยืดแล้วก็ใช้ได้นะคะ เราก็จะ เก็บและพักเอาไว้นะคะ 1 ชั่วโมงค่ะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะทาด้วยเนยนะคะเนาะเราก็จะทาด้วยไข่นะคะ เราก็จะทาด้วยไข่ นะคะ นี่ทาด้วยไข่ ครูก็สอนมาค่ะนะคะว่าให้ทาด้วยไข่ ทาด้วยไข่เนาะ ออกมาเป็นขนมปังนะลูก อย่าให้คุณแม่อับอายนะคะ ทาด้วยไข่ แล้วก็ จะทำการ โรยนี่ค่ะ เราก็จะทำการโรยเขาเรียกว่า เป็นเม็ดอัลมอนด์กับ เม็ด ฟักทองนะคะโรยลงไป โรยหน้า เมื่อกี้ที่ก็ใส่เข้าไปข้างในแล้วด้วยนะคะในเนื้อขนมปังด้วยแล้วก็เติม ข้าวโอ๊ตปั่นละเอียดเข้าไปอีก1ช้อน ในตัวเนื้อแป้งตอนที่กวนๆนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าอบนะคะก่อนเข้าอบเราต้องทิ้งให้เขา ฟูขึ้นมาเต็มที่อีกนะคะทิ้งไว้อีกสักประมาณสัก40 นาที โอ้ไม่น่าเชื่อนะคะสุกออกมาอย่างดีเลยนะคะเราก็จะเอามาทาเนยค่ะให้หน้าเขาขึ้นเงานิดนึงนะคะบอกแล้วว่า เจ้านี้เป็นเนยนมนะคะเช้าวันนี้นะคะก็ได้ขนมปังข้าวโอ๊ตฟักทองธัญพืชมารับประทานนะคะเป็นโฮมเมดเลยนะคะไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะการทำขนมปังใช้เวลาครึ่งวันทีเดียวนะคะแต่เท่ากับว่ามันเป็นการทำสมาธิที่ดีเลยนะคะออกมาแล้วก็ภูมิใจนะคะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราก็สามารถทำขนมปังกินเองได้อันนี้ไข่เนยนมเพียบนะคะไม่ใช่เป็นคลีนฟู้ดค่ะนะคะสีเหลืองอร่ามนี้นะคะ หั่นออกมาเลยค่ะเป็นคนชอบทานขนมปังหนาๆนะคะ ว้าว ออกมาแล้วค่ะ ขนมปัง ข้าวโอ๊ตฟักทองเหลืองอร่ามน่ารับประทานไหมคะ สุดยอดค่ะ